สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งบน ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรนะคะ จะเป็นสูตรเกี่ยวกับ เอ่อ อะไรคะ สูตรวิ่งเนาะ วิ่งบนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะคะท่านผู้ชม ถ้าชอบแนวทางของตัวเลขแล้วค่อย ค่อยจัดเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบก็ต้องเลือกตัวอื่นนะคะ ถ้าเราไม่ชอบนะ ท่านใดที่ไม่ชอบก็ต้องไปเลือกตัวอื่นนะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดชอบก็ลองจัดดูนะคะ แต่ถามอาจารย์ก็อาจารย์ชอบนะคะสำหรับสูตรนี้ในตัวสูตรนะคะ เราจะใช้หลักพัน คูณด้วยสอง บวกด้วยหน่วยบนคูณด้วยสอง บวกหกนะคะ เป็นหกคงที่ หกคงที่นะคะ มีค่าเท่ากับ x อ่ะ ตัวเดียวเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ หกนะคะ เป็นคงที่ อาจารย์จะใส่เลข เอ่อ สีของเลขหกทุกงวดเลยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ระยะสั้นๆเนาะ คำนวณให้ดูนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก หกศูนย์หก นะ หกศูนย์หก เราจะใช้งวดที่ออก แปดหกเจ็ด แล้วก็ สองแปด นะคะ ตามคำสั่งสูตรอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะ แล้วเปิดมามันก็จะเป็น หกศูนย์หก นะคะ แบบนี้ ย้อนแค่งวดเดียวนะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ สูตรปกตินะคะ ย้อนงวดแบบ เอ่อ ใช้งวดที่กำลังออกในงวดปัจจุบันนะ แล้วก็ทำงวดต่อไปแบบนี้นะคะ ตัวแรกเลยคือพันห้านะคะ ห้าสองเป็นสิบ ใส่เลขศูนย์ไปเลย หน่วยบน เจ็ดสองเป็นสิบสี่ แล้วก็หกคงที่ มีตัวเลขอยู่แค่สามตัวที่เอามาบวกกันนะคะ ก็คือ ศูนย์ สี่ หก เป็นสิบนะคะ บวกกันแล้วได้สิบ ได้เลขศูนย์ ผลที่ออกนะคะคือ หกศูนย์หก นะคะ แบบนี้ หกศูนย์หก เลขศูนย์ตัวที่เรา เอ่อ บวกมาได้หรือว่าคำนวณมาได้นี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เลข เลขศูนย์นะคะ แล้วถ้าเราเอามาดู เอ่อ สูตรโต๊ดเนาะ อันนี้โต๊ดสองตัวนะคะ มาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แต่มันจะมีสองตัวอยู่ในนี้นะ หรือบางครั้งอาจจะสามตัว แต่เราเน้นสองตัวก็พอนะคะ สองตัวนี้เดินแน่นะคะ แบบนี้นะคะ เราดูนะคะเลขศูนย์อยู่ตรงนี้นะคะศูนย์ใช่ไหมก็อยู่ตรงนี้ ถ้าเราจับมันก็จะเป็น ศูนย์เก้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์สามใช่ไหมศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์สาม แล้วอาจจะเป็นศูนย์ศูนย์นะแบบนี้นะคะ อาจารย์ก็จะ ไม่เขียนให้หรอกเนาะ ดูดูตามภาพแค่นี้ก็พอนะศูนย์นะ ศูนย์มาอยู่ตรงนี้ เราก็สามารถเป็น ศูนย์หก ศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์สามมันก็จะออกมาคู่ศูนย์หกแบบนี้นะคะ อันนี้หนึ่งตัวอันนี้สี่ตัวมาสองตัวนะคะสี่ตัวมาสองตัว ไม่ต้องเขียนเนาะอันนี้คือเข้าใจนะแค่นี้นะคะ คราวนี้เราก็ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่สองเลยเนาะงวดที่สอง เราก็จะมาดูนะคะ ตรงนี้ ตรง เมื่อที่ออกหกศูนย์หกเดี๋ยวอาจารย์เปิดฝั่งซ้ายมือก่อนหกศูนย์หก พันก็คือเก้า เอาเก้านะคะคูณกับสอง เก้าสองเป็นสิบแปด เอาเลขแปดมาเขียนไว้หน่วยบนก็เลขหกตัวนี้นะหกสองเป็นสิบสองมาเขียนไว้แล้วก็หกคงที่ แปดสองหกแล้วก็เป็นสิบหกนะได้เลขหกนะออกมาที่ หกหกสองอ่ะหกหกสอง อ่ะเราจะเอาไว้ตรงไหนก็แล้วแต่นะไว้หกก็ได้ไว้หลักสิบก็ได้ไว้หลักร้อยก็ได้เงี้ยแต่ว่า ให้รู้กันว่ามันคือเลขหกถ้ามาดูแบบสองตัว สี่ตัวมาสองตัวนะคะอันนี้สี่ตัวมาสองตัว เราก็จะมาดูเลขหกเนาะตัวนี้หกนะคะอยู่ตรงนี้มันก็จับได้เป็นหกเก้าหกสองแล้วก็หกสามนะไม่ต้องจับหลายตัวเราเอาตัวนี้มาจับเลยเดี๋ยวอาจารย์ลองเขียนให้ก็ได้เนาะขยับเอา เดี๋ยวค่อยลดหน้าจอเยอะๆแล้วก็ดูนะคะ บางท่านมองปุ๊บก็เข้าใจบางท่านเขาไม่เข้าใจจริงๆนะต้องเห็นใจเขานะคะท่านผู้ชมเราก็เอายืนที่เลขศูนย์ ศูนย์แล้วมาจับตัวแรกเลยก็เป็นศูนย์หก ศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์สามนะคะมันจะได้แค่นี้นะ แล้วก็ ตัวมันเองอีกตัวนึงแล้วกันเบิ้ลนะคะศูนย์ศูนย์ นี่ค่ะก็คือตัวนี้แหละที่เราทำได้เลขศูนย์เนี่ย อ่ะเราจะได้สี่ชุดเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะแล้วมันก็จะได้คู่ คู่นี้ นี่ค่ะ อาจารย์ขยับได้ไม่เป็นไรเนาะ เพื่อ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี สุดเลิฟอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ต่อไปเนาะ ตรงที่เป็นเลขหกใช่ไหม เราก็เอาหกเป็นตัวแรกหก หกเก้าใช่ไหม แล้วก็หกสอง หกสาม แล้วก็หกหกนี่ค่ะ อืมหกหกนะ ออกมาที่หกหกสองเนี่ยคู่ที่เราหมายตาแค่ตรงนี้และคู่ที่เราไม่ได้หมายตาก็ตรงนี้ เบิ้ลมันก็เข้าด้วย ใครจับเก่งวะ อาจารย์คิดว่าน่าจะได้นะคะสำหรับงวดนี้รู้สึกอาจารย์จะวางสูตรบนนะมีแต่มีแต่สูตรสวยๆทุกสูตรเลยนะ เลขก็ไปในทำนองเดียวกันด้วยนะท่านผู้ชม นี่แหละ ตามนี้เนาะได้ละ ทีนี้เราก็มาเช็คต่อดูต่อไป อ่ะเดี๋ยวมาคำนวณก่อนเนาะลืมคำนวณขยับแบบนี้ก่อนละกัน อ่ะ ภาพนิ่งอยู่หรอกเนาะเห็นดีนะนานๆก็จะสไลด์สักทีเอาเวลาเอาหกหกสองมาคำนวณพันนะคะ เลขแปด แปดสองเป็นสิบหกหน่วยบนสองสองเป็นสี่แล้วก็หกคงที่ดูแบบนี้ก็คืออะไรคะเนี่ยสิบหกเนาะได้เลขหกนะคะออกมาที่หกหกห้าหกเอาไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชม อ่าไว้ตรงนี้ก็ได้นะไว้เลขหกอ่ะอาจารย์ก็เขียนไว้ว่าหกกับมันได้แน่อันนี้เราก็มาดูที่อาจารย์จับไว้ให้นะ เออทำคำนวณแบบสี่ตัวเดินดีสองตัวนะคะหรือว่าโต๊ดบนนั่นแหละคู่โต๊ดบนสี่ตัวนะ เราก็เอาหกตัวนี้เลยเนาะนี่ค่ะยืนที่หกตัวนี้เลย อ่าจะน้อยลงไปอีกนะคะท่านผู้ชม เราก็ไม่ต้องไปจับตัวอื่นนอกจากเอาหกตัวเดียวก็เอาหกสองหกห้าหกแปดปกติเราจะต้องจับเป็นสองห้าสองหกสองเก้าห้าหกห้าเก้าแล้วก็หกเก้าอย่างนี้ใช่ไหม อ่าอันนี้มันก็จะเยอะอันนี้ก็เหลือแค่เอาหกมายืนเลย ยืนหก ตัวแรกคือหกสองนะคะแล้วก็หกห้า อาจารย์จะเอาไล่จากตัวที่ได้แล้วก็ไล่จากซ้ายมือไปก่อนหกสองหกห้าแล้วก็หกเก้า แล้วก็อย่าลืมหกหกด้วย ตัวเบิ้ลของตัวมันเองที่เราคำนวณมาได้นะคะ ก็ออกมาที่ อะไรคะหกหกห้าใช่ไหมก็จะได้คู่หกห้าที่น่าสนใจแล้วก็ตัวหกหกนี้ด้วยนะคะก็เป็นอันนี้หกหกสองอันนี้ก็หกหกห้าแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะได้คู่เป็น เน้นเป็นหกสองแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เน้นเป็นหกห้า นี่ค่ะจะได้ทราบว่ามันเข้าสองตัวอย่างนี้เลยนะ อ่ะคราวนี้ก็ โยกมาทางฝั่งซ้ายมือดันขึ้นไปเป็นงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ เราก็ดูตรงหกหกห้าอ่าอยู่ไหนแล้วล่ะหกหกห้า หกหกห้านะหลักพันเลขแปดเนาะ พันแปดคูณสองเป็นสิบหก แปดสองสิบหกแล้วอะไรอีกอะต่อมาก็หน่วยบนห้าสองเป็นสิบอ่ะแล้วก็หกคงที่ตามนี้แหละ บวกกันหกศูนย์หกเป็นสิบสองได้เลขสองนะคะท่านผู้ชมสอง ออกมาที่เก้าหกสองนะเก้าหกสองใช่ไหมก็ นี้เลขเลขสอง เราก็มาดูสูตรสองตัวโต๊ดนะสี่ตัวมาสองตัวโต๊ดนะ แล้วก็ดู อ่ะอยู่เลขสองเนาะสอง ตั้งไว้นี่เลย ตัวของสองตัวนี้นะ เอาสองไปก่อน แล้วก็เป็นสองเก้า สองสาม สองหก แล้วก็อย่าลืมสองสอง อ่าทำเหมือนกันเนาะ อาจารย์จะขยับมานะที่เขียนเมื่อสักครู่นี้แบบนี้ สองก็คือตัวนี้นะอันนี้คำนวณมาได้ที่เก้าสองสามหกใช่ไหมสอง สองเก้า สองสาม สองหกนะคะ ออกมาที่เก้าหกสองก็จะมีคู่ที่ได้เนาะ ก็มีคู่ เก้าหกสองมีคู่นี้นะ หกสองแล้วก็มีสองเก้าเนี่ย นี่ค่ะแบบนี้ ได้สองคู่ โอ้ได้สองคู่ สามงวดแล้วเนี่ย อันนี้มันอะไรล่ะศูนย์ศูนย์ หกหกอ๋อไม่ได้เนาะ สองแล้วนี้ก็ สองหก หรือว่าสองเก้า ค่ะท่านผู้ชม อ่ะ ตามนี้เลยเนาะ โอ้มีเหลือหนูเหลืออยู่น้อยคู่นะคะท่านผู้ชมเหลืออยู่แค่สี่คู่ ใครจะใช้แต้มโต๊ดมาตัดอะไรก็ได้แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะอาจารย์ก็สอนไปโอ้โหหลายสูตรเลยเนาะ อ่ะคราวนี้เรามาดูนะ เก้าหกสองใช่ไหม หลักพันของงวดที่ออกเก้าหกสองเลขสองนะ สองคูณสองเป็นสี่ หน่วยบนสอง สอง สองก็เป็นสี่แล้วก็บวกหกคงที่เป็นเท่าไหร่เนี่ยสิบสี่เนาะเลขสี่เลขสี่นะคะท่านผู้ชม สี่ตัวนี้ไปชนกับเลขวิ่งระยะยาวเลยนะเลขสี่แต่ว่าเราดูแค่สูตรนี้นะคะเราก็ดูเลขสี่มันมาศูนย์ สี่ สี่อ่ะตรงไหนก็ได้สักตัวหนึ่งใส่ไว้ก่อน แสดงว่าเลขสี่ตัวนี้มันเข้านะ เข้าถึงสองตัวเลยเนี่ยนะแบบนี้อันนี้เหมือนกันเนี่ยเข้าสองตัวนี้ก็เข้าสองตัวเพียงแค่อาจารย์ วงให้รู้ว่าเออมันเข้าตัวใดตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล้วกันเนาะแบบนี้ อันนี้เลขสี่นะ เรามาดูฝั่งนี้ เราก็มาวงกลมแค่เลขสี่ก่อน เราก็จับเลยเนาะสี่ สี่ยืนอุ้ยผิดนะคะท่านผู้ชมสี่ อ้าวสองด้าม อยู่ใกล้ๆมือผิดสีนะเลขสี่ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่สี่ สี่ศูนย์สี่สามสี่สี่แล้วก็สี่เจ็ด แบบนี้เนาะ สี่ อ้าวไม่ใช่ใช่อาจารย์เขียนงี้เนี่ยสี่ศูนย์สี่สาม ถ้าสี่มา สี่ศูนย์ สี่สาม อ่ะไม่อันนี้มันได้เยอะก็เพื่อละเดี๋ยวดูใหม่ก่อน ถ้าสี่ ก็สี่ศูนย์สี่สาม สี่เจ็ด อ๋ออาจารย์เบิ้ลตรงนี้โอ้งงเลยเนาะอาจารย์เบิ้ลไปก่อนนะสี่ศูนย์สี่สามแล้วก็สี่เจ็ดไปเขียนตัวเบิ้ล ไปเขียนตัวเบิ้ลก่อนนะไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมโอเคให้ดูแล้วกันจะเป็นสี่ศูนย์สี่สามแล้วก็สี่เจ็ดนะแล้วค่อยสี่สี่อาจารย์เขียนสี่ศูนย์สี่สามสี่สี่แล้วก็สี่เจ็ดอ้าวงงเลยเนาะจริงเบิ้ลมันจะต้องอยู่แถวนี้แต่ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมเนาะเท่ากับว่ามีเลขครบทั้งหมดสี่ สี่ตัวนี่แหละ ก็ออกมาที่ศูนย์สี่สี่ก็เข้าตัวเบิ้ลนะถ้าถ้าเบิ้ลมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ แก้ดีกว่าเนาะ สี่สี่ไม่แก้ดีกว่าท่านผู้ชม รู้กันแล้วกัน มีค่าเท่ากันนั่นแหละเนาะ มันจะมีคู่สี่ศูนย์แล้วก็คู่สี่สี่อ่ะตามจริงสี่สี่จะอยู่ตรงนี้แล้วสี่เจ็ดอยู่ตรงนี้ ขอให้จับให้ครบแล้วกันว่าเราต้องทำให้ได้สี่ชุด อันนี้มันก็จะได้เป็นสี่ กับศูนย์ อันนี้อาจารย์หาตัวตัวเดียวไปไปมาให้เลยแบบว่าเพราะว่าสูตรเนี่ยมันไม่มีแนวทางของเลขเลขวิ่งระยะยาวที่งวดนี้เราทำได้เลขเก้าใช่ไหมมันก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะหาตัวอื่นที่ไม่ใช่เลขเก้าแล้วเราก็ทำแล้วเราก็เอาเลขเก้ามาใส่เพราะว่าสูตรเนี่ยที่สี่ตัวเนี่ยมันไม่มีเลขเก้านะคะท่านผู้ชม โหถ้ามันมาเนาะมีโอกาสนะคะท่านผู้ชม ตั้งสติแล้วก็ใช้เวลาว่างจริงๆแล้วเรามา นั่งวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะท่านผู้ชมลองดู เงียบๆอย่างเงี้ยนะมันก็จะอาจจะคิดอะไร คิดซ้ายคิดขวาคิดหน้าคิดหลังได้เนาะลองดูนะคะอันนี้เรามาดูงวดนี้เลย งวดที่ออกศูนย์สี่สี่เนี่ย ศูนย์สี่สี่หลักพันเนาะเลขหก หกว่าคูณกับสอง หกสองต้องเป็นสิบสองเราเลขสองมาเขียนไว้ก่อน แล้วหน่วยบนเลขสี่นะ สี่คูณสองเป็นแปดแล้วเราก็บวกกับหกคงที่สองกับแปดเป็นสิบเป็นสิบหกนะได้เลขหกเนาะตัวนี้เลขหกนะคะท่านผู้ชม เนี่ยแหละ เลขหกมันจะมีอยู่ในเลขที่เราคำนวณมาได้นะแล้วก็เป็นเลขค่อนข้างสวยนะ สูตรที่ที่เคยสอนมาเลขวิ่งเลขวิ่งตัวเดียวลักษณะยาวประมาณนี้แหละอาจารย์คำนวณมาตูดนั้นมันได้แนวทางของเลขสามใครจะไปเอาตัวนั้นก็ได้แต่ถ้าเป็นสามอาจารย์ก็กลัวว่าเวลาตอนอาจารย์เคยบวกครั้งที่แล้วนะเวลาบวกคู่ท้ายคู่หน้าคู่กลางคู่ถ่างรู้สึกมันจะติดติดขัดขัดเนาะแต่ถ้าเป็นเลขหกเนี่ยมันจะสวยนะคะเลขหกเพราะฉะนั้นเราก็จะยืนหกเลยนะหกก็คือวงกลมไว้ก่อนตัวนี้ แป๊บหนึ่งเนาะหกตัวนี้จะมาหรือไม่คะท่านผู้ชมมาไหมขอให้มานะคะขอให้มา ขอให้เดินตามนี้เลยเนาะ ขณะที่คำนวณอยู่นี่ก็คือ Me De Channel นะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตาม ใครกดติดตามขอให้ได้รับโชคเลยเนาะสำหรับงวดนี้นะคะ ตามนี้ เนี่ยโอกาสมา เออสามหกเจ็ดศูนย์เนี่ยมีโอกาสเข้าถึงสามตัวนะคะท่านผู้ชม มีโอกาสเข้าถึงสามตัวอย่างเงี้ยศูนย์สี่สี่ก็คือสามตัวเลยเนาะอย่างเงี้ยอะไรนะเก้าหกสองใช่ไหมเนี่ยเก้าหกสองก็มาสามตัวเลยหกหกห้าอย่างเงี้ยก็สามตัวนะคะหกหกสองสามตัวนะหกศูนย์หกแบบนี้นะก็สามตัวเช่นกันนะเข้าสามตัวบนได้เลยนะคะแบบนี้นะแต่นี้ว่าถ้าเป็นถ้าสูตรเนี้ยเข้าถึงสามตัวบนเลขเก้าก็จะหลุดไปเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็คิดว่ามันจะมาอย่างน้อยต้องมีสองตัวนะคะใครจะจับสามตัวนี้นี้เลยก็ได้หรือว่าใครจะเอาเก้ามาช่วยนะคะอาจารย์ก็คิดว่างวดนี้น่าจะมีเลขเก้าอยู่นะคะเพราะว่าสูตรสี่มีตัวเลขแค่สี่ตัวเหตุผลที่มันเข้าสามตัวหลายงวดเพราะมันเป็นเบิ้ลเนาะแต่ถ้ามันเบิ้ลมันก็ได้นะอาจจะเป็นอะไรลองมาบวกดูเนาะต้องใช้วิธีการโอ้หลายอย่างนะคะเวลาการบวกเนาะนี่เราก็ลองจับอย่างที่เราเคยจับมาก่อนเริ่มต้นนะคะเราก็ขยับมาตามนี้อาจารย์จะจับสูตรนี้นะคะก็คือหกนะถ้าหกตัวนี้นะต้องต้องคำนึงถึงตัวนี้เดินด้วยนะไม่ว่าจะเดินอยู่หลักไหนก็ตามตัวนี้มีโอกาสจะเข้าด้วยนะคะก็คือหกตัวนี้ฉะนั้นก็ก็หกยืนไปเลยเนาะหก หกคราวนี้เราก็จับตัวแรกเลยปากกาปากกาผิดสีหก หกอะไรล่ะหกสามหกสามแล้วก็หกเจ็ดก่อนแหมอาจารย์เนี่ยอันนี้เขียนผิดหกเจ็ดแล้วก็หกศูนย์แล้วก็หกหกท่านผู้ชมหกหกนี่ก็มาหลายงวดติดกันเนาะมันคือว่าไอ้พวกอะไรหกศูนย์หกหกหกสองหกหกห้าอะไรแบบนั้นนะที่หกมาสองตัวอ่ะวันนี้จะมากี่ตัวมองปื๊ดไปเนี่ยอาจารย์ก็ชอบนะคะก็คือถามจะชอบทุกคู่ไหมก็อาจจะชอบทุกคู่นั่นแหละเนาะสวยหมดเลยเลขสามก็เคยก็ทำเคยได้นะเลขเจ็ดก็ได้อยู่นะสองก็เจ็ดมาตัวหนึ่งนะคะเออเป็นสูตรสองตัวมาตัวนะสองกับเจ็ดมาตัวหนึ่งอันนี้มันไม่มีสองมีเจ็ดโอกาสเจ็ดก็มาได้นะคะท่านผู้ชมสองกับเจ็ดหรือว่าจะเป็นหกกับศูนย์จะใช้วิธีการถ้าเป็นแนวทางของแต้มโต๊ดใช่ไหมบางท่านบอกว่าอาจารย์เอาแต้มโต๊ดมาตัดได้ไหมบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้เข้าคู่แบบอย่างนี้นะแต้มโต๊ดแต่เวลาที่เราทำเนี่ยของเก่ามันก็เข้าตลอดใช่ไหมเข้าทุกงวดแต่แหละแต่ว่างวดนี้บางทีคู่อย่างสมมุติเราจับเป็นคู่แบบเอ่อสี่สี่เนี่ยเป็นแต้มแปดมันมีใช่ไหมบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นเอ่อแต้มที่เอ่อตัวเลขที่มันมีเนี่ยมันอาจจะไม่เข้ากับแต้มที่เราทำได้แต่มันไปเข้ากับคู่อื่นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมอ่าคู่ที่เราทำอาจจะไม่ได้แต้มแต่มันเข้าตัวคู่ของคู่อื่นใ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 นงวดเดียวกันนะนะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองเช็คเนาะ ถ้าเกิดมันมา เดี๋ยวอาจารย์จะลองให้ดูเนี่ย เป็นตัวอย่างอยู่ตรงไหนแล้วแต้มโต๊ด แต้มโต๊ด อันนี้หลักร้อยนะ ถ้าเป็นแต้มโต๊ด การพิจารณาแต้มโต๊ดใช่ไหม ความรู้สึกเนาะ แต้มโต๊ด มันหกใช่ไหม มีโอกาสอยู่นะ ถ้าเป็น หก หกสามนะคะท่านผู้ชม ถ้าเราจะใช้แต้มโต๊ดที่อาจารย์เคยสอนไปให้นะแบบนี้นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ แต้มโต๊ด ความหมายคือ เอฟ ซี บางท่านเขาแบบว่า อาจารย์ครับเอาแต้มโต๊ดมา มาดึงได้ไหมอย่างนี้ใช่ไหม แต้มมันก็จะมีการคำนวณออกมาได้ตัวเลขแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะเอามาดูว่าอย่างเนี้ย อย่างหกสองเนี่ย มันก็เป็นแต้มแปดใช่ไหม บางครั้งมันอาจจะเป็นอย่าง อย่าง อย่างแต้มไม่ได้อย่างเงี้ย สมมติค่าแบบมันเป็นคู่แบบเก้าสองแบบเนี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เก้ากับสองแบบนี้ใช่ไหม เอ่อ เก้ากับสองก็เป็นสิบเอ็ดอย่างเงี้ย แบบแต้มหนึ่งมันไม่มีในนี้อย่างเงี้ย อาจารย์จะยกตัวอย่างแบบนี้ไง ความหมายคือถ้า ถ้ามันออกมาแล้ว มันออกมาแล้วเราเห็นภาพไง ก็เป็นเก้าหกสองแบบนี้ มันมีคู่หกกับสองเป็นแต้มแปด แต่บางคนจะใน ใน ในตัวจับมันจะเป็นคู่เก้าสอง เก้าสองแบบนี้มันไม่มีแต้มหนึ่งอย่างเงี้ย ใช่ไหม แต้มสิบเอ็ดมันไม่มีอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็เวลาจะเลือกถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวจะเลือกผิดตัวอ่ะ ความหมายของแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยบางทีนะ หกกับห้าเป็นแต้มหนึ่งใช่ไหม มันมีนะคะ แต่ถ้าบาง บางครั้งคนจะเลือกหกกับหกเนี่ยมันก็ถูกใช่ไหม หกหกเนี่ยมันก็มา แต่แต้มสองมันไม่มี กลัวจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เออ หรือเอาง่ายๆอย่างเงี้ย แปดกับเจ็ดเป็นสิบห้าเนี่ยมันถูกใช่ไหมในแต้มที่คำนวณมา แต่บางคนจะจับสมมติจะจับอยากจะได้คู่หกเจ็ดเนี่ย หกเจ็ดเป็นสิบสามใช่ไหม มันถูกใช่ไหม แต่ว่าในนี้ไม่มีแต้มสามกลัวตัดทิ้งไปแบบนี้นะคะท่านผู้ชม อ่า งั้นเราก็ต้องพิจารณาดีๆด้วย บางทีตัวเลขที่เป็นตัวคู่กันเนี่ยมันมีก็คือออกหกกับเจ็ดเนี่ยมีใช่ไหม แต่หกกับเจ็ดไม่มีสามเช่นกัน หกกับแปดเนี่ยเป็นสิบสี่ใช่ไหม มันจะเป็นแต้มสี่ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราจะเลือกคู่หกแปดแบบนี้ชอบมากเลย แต่ถ้าหันมาดูแต้มไม่มีแต้มสี่ อุ้ยไม่เอาดีกว่าแบบนี้ไง อาจารย์กลัวเป็นแบบนี้นะคะ กลัวจะเช็คผิดตัวอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไม่มีแต้มแล้วก็ไม่เอาแบบนี้นะ แบบก็กลัวเอาเป็นตัวที่ชอบดีกว่านะคะ แล้วจับเป็นคู่ครบทั้งหมดสามตัวแล้ว ที่เราชอบแล้วค่อยมาดูว่าในสอง ในคู่ ในสามตัวนั้นน่ะ มีแต้มที่เราเขียนไว้จำนวนทั้งหมด ห้าแปดเก้าศูนย์ นี้หรือไม่เท่านั้นเอง เราต้องจับสามตัวมาได้ก่อน แล้วก็เอา แล้วค่อยมาเอาสองตัว เอ่อ ร้อยสิบหรือร้อยหน่วยหรือว่าสิบหน่วยมาเช็คแต้มโต๊ดให้มันมีสักคู่หนึ่งที่ได้อย่างนี้นะคะ อาจารย์กลัวว่าจะไปจับตัวผิดมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าทุกคนอยากจะทราบนะคะ ว่างวดนี้แต้มโต๊ดก็คือ ห้าแปดเก้าศูนย์ จะเป็นตัวไหนแบบนี้ใช่ไหม เราก็ลองเอามาเทียบได้ แต่ว่ามันไม่เสมอไปตัวคู่ที่มันเข้า มันอาจจะไม่ใช่คู่ที่มันได้แต้มก็ได้นะคะ ตามนี้เนาะ หกสามนะคะท่านผู้ชม หกสามเนี่ยถ้าเป็นภาษาแต้มก็คือแต้มสองตัวนี้แต้มเก้านะคือแต้มโต๊ดนะอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ อันนี้คือถ้าได้อาจารย์จะใส่ถูกให้แล้วกัน ถ้าไม่ได้แต้มอาจจะได้อย่างเมื่อกี้นี่นะที่ยกตัวอย่างให้ดูคงเข้าใจนะคะ หกกับเจ็ดหกเจ็ดเป็นเท่าไหร่อ่ะสิบสาม หกสองสิบสองเป็นสิบสาม เนี่ย คู่เนี้ยไม่ได้แต้มเลขสามนี่นะแต่ก็อาจจะเป็นตัวที่มาของอีกคู่หนึ่งก็ได้เอาไปจับกับอีกตัวหนึ่งถึงมันถึงจะได้อย่างนี้นะ แล้วหกศูนย์แต้มหกมา เนี่ยหกหกเป็นสิบสองเนี่ยมันก็จะได้ คู่นี้คู่เดียวแต่ถ้าเกิดเราเอาเก้ามาเสียบเราเอาเก้ามาใส่ถ้าเป็นเก้าเจ็ดเงี้ยเป็นสิบหกเนี่ย หรือว่าเก้าหกเงี้ยเป็นสิบห้ามันถึงจะได้คู่มันจะมีคู่คือคือคู่เก้าหกไงเข้าใจไหมเนี่ย ถ้าจับแบบนี้มันจะไม่ได้แต้มกลัวจะไปเอาตัวนี้มาเพราะมันได้แต้มแต่มันออกคู่นี้แบบนี้ไง ถึงไม่แนะนำให้ จับตัดในนี้แต่แนะนำให้เอาพอเอาตัวเลขมาใส่หนึ่งตัวแล้วให้มันครบสามตัวแล้วค่อยมาดูว่ามีคู่ไหนบ้างที่มาได้แต้มโต๊ดอย่ามาจับแต้มโต๊ดสองตัวจากเลขสองตัวต้องไปจับแต้มโต๊ดสองตัวจากเลขที่เราจับมาแล้วสามตัวยกตัวอย่างนะคะตามนี้ ทีนี้ถ้าถ้าเราเอาเก้ามาใส่นะทีนี้เราจะจับแต้มโต๊ดได้มันมีคู่ไหนที่เข้าแต้มโต๊ดได้บ้างก็คือ เอาเก้ามาใส่ไม่ไม่ว่าจะใส่ตรงไหนก็ได้หมดเลยนะคะท่านผู้ชมเอาคู่หกสามเนี่ยใกล้ๆกันมาวาง เป็นหกสามเก้าจับอย่างนี้ให้นะหกสามเก้า ตัวที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมหกสามเก้าแล้วก็ หกเจ็ดเนี่ยแหละ มันน้อยลงไปแล้วนะเนี่ยหกเจ็ดเก้าจะวัดอย่างนี้ใช่ไหมวิธีการคือต้องเอาสามตัวมาจับก่อนนะคะแล้วก็มี อะไรล่ะ หกศูนย์เก้าอันนี้คือโต๊ดนะไม่ใช่สามตัวตรงนะ หกศูนย์เก้าอาจารย์พยายามยกมาเป็นคู่เพื่อจะได้ไม่งงนะคะ แล้วก็จะเป็นหกหกเก้าเนี่ย เวลาเราจับมาแล้วนะคะ เราค่อยเอาแต้มโต๊ดมาวัดว่ามันจะมีคู่ไหนบ้างในสามตัวนี้ ได้แต้มโต๊ดไม่ใช่จับแต้มโต๊ดจากเลขเหล่านี้นะคะถ้าเผื่อมันออกคู่นี้ขึ้นมานะมันไม่ได้แต้มเดี๋ยวเราจะไม่เอาแบบนี้ไง แบบนี้นะคะ ต้องเอาสามตัวมาเขียนก่อน แล้วเราค่อยเอาแต้มสองตัวมาวัด ก็คือห้าแปดเก้าศูนย์ในสามตัวนี้ต้องมีแต้มห้าแปดเก้าศูนย์ อย่าไปวัดตั้งแต่ตรงนี้นะท่านผู้ชม บางทีมันก็อธิบายยากเนาะแต่อาจารย์ก็อธิบายแบบนี้แหละแต้ม แต้มโต๊ดนะ โต๊ดสองตัว ก็มีห้าแปดเก้าศูนย์ อันนี้แหละเราจะวัดแต้มโต๊ดจากสองตัวจากที่เราจับสามตัวแล้วเพราะเผื่อมันจะเป็นคู่ที่มันไม่ใช่คู่เหล่านี้นะอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมหกสามเนี่ยแต้มเก้าเห็นไหม เก้าสามเป็นสิบสองไม่มีแต้มแล้วก็หกเก้าเป็นสิบห้าได้แต้มเห็นไหมได้ถึงสองชุคู่เลยอันนี้ได้นะคะ ก็คือคู่หกสามนี่นี่ แต้มเก้าแล้วก็หกกับเก้าตัวนี้ก็ได้เป็นแต้มห้าแบบนี้นะคะท่านผู้ชม โอเคนะ คู่นี้ถือว่าผ่านใครจะ จัดสามตัวบนคู่นี้ก็ได้นะคะ เรียงหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเอาเอง แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งเราก็ดูหกกับเจ็ด หกสองเป็นหกกับเจ็ดเป็นสิบสามอ่าผ่านไปก่อนเนาะไม่มีนะแล้วก็ หกกับเก้าเป็นสิบห้าอ่าคู่นี้มันได้เนี่ยอย่างเงี้ยหกเก้าใช่ไหมแต่มันมีเลขเจ็ดผสมนะหกกับเก้าเป็นสิบห้าได้คู่แบบนี้ อันนี้คู่นี้ก็คู่นี้แล้วเจ็ดกับเก้าเป็นสิบหกไม่มีก็ไม่เป็นไรขอให้เราจับสามตัวแล้วมันจะมีคู่โต๊ดอยู่หนึ่งคู่ก็คือคู่นี้ คู่หกกับคู่เก้าเป็นสิบห้าเนี่ยอันนี้ก็คือผ่าน จัดได้นะคะนี่เห็นไหม ต่อไปหกกับศูนย์กับเก้าก็เช่นเดียวกันเนาะศูนย์กับเก้าก็แต้มเก้าคู่นี้ก็ได้แต้ม ก็ผ่านนะแต้มเก้าตรงนี้ แล้วก็เอ่อหกกับเก้าตัวนี้กับตัวนี้หกกับเก้านี่ก็ได้ แต้มสิบห้าอ่าได้แต้มนี้ก็ผ่านนะเนี่ย วิธีการดูแต้มโต๊ดต้องจับสามตัวก่อนแล้วค่อยเอาแต้มโต๊ดมาคัดทีหลังแต่ถ้าเราเอาแต้มโต๊ดไปคัดแบบนี้เลยนี่เราก็จะตัดคู่แบบเนี้ยเราก็จะไม่เอาอย่างนี้ไม่ไม่ได้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไม่ถูกนะเราเอาต้องจับให้มันครบสามตัวก่อนแล้วค่อยเอาตัวนี้มาไอ้ที่เราจับสามตัวนั้นมันมีคู่ไหนบ้างจะเป็นคู่ร้อยสิบหรือร้อยหน่วยนะคะ อันนี้หกหกเป็นสิบสองใช่ไหมอันนี้แต้มสองไม่มีในนี้ใช่ไหมแต่ถ้าหกกับเก้าหรือว่าหกกับเก้าตัวนี้คู่นี้ก็ได้หรือว่าคู่ร้อยคู่สิบนี้ก็ได้ก็เป็นสิบห้าอันนี้ก็ผ่านแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้เลยเนาะใครชอบชุดไหนก็ลองดูนะคะ
เออมีอยู่แค่สี่ชุดนี้ก็สวยทุกชุดนะ แล้วก็คู่ท้าย แต้มสองตัวท้ายก็ต้องได้อ่าถ้าเรียงไปร้อยสิบหน่วยก็สองตัวท้ายก็มีแต้มสองตัวท้ายด้วยนะคะ แล้วก็แต้มรวมเป็นคู่คี่
เดี๋ยวงวดนี้เป็นแต้มคู่นะท่านผู้ชมลองดูนะ เอ่อเก้าสองเป็นสิบแปดอันนี้ผ่านเลยเนาะ เป็นแต้มแปดได้เลยอันนี้ เมื่อผ่านแต้มโต๊ดแล้วมาดูแต้มสามตัวเป็นเลขคู่ไหมหกกับเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะสิบสาม สามกับ เอ่อเก้าเป็นสิบสองอันนี้ก็ผ่านแต้มด้วยนะคะ อันนี้ก็ หกศูนย์เก้าเนี่ยเป็นสิบห้าอันเนี้ยอันนี้จะไม่ผ่านแต้มรวมสามตัวบนที่เป็นเลขคู่อ่ะอันนี้หกกับหกเป็นสิบสอง สองเก้าเป็นสิบเอ็ดอันนี้ก็จะไม่ผ่านเช่นกันเพราะฉะนั้นก็มีสวยอยู่ชุดนี้หกสามเก้าแล้วก็ หกเจ็ดเก้าจะสลับตำแหน่ง ให้มันได้สิบหน่วย
อย่างเงี้ยได้อยู่นะอาจารย์จำได้ว่าแต้มหกมีนะ อันนี้ก็เป็นสำรองเนาะเพราะว่ามันมันไม่ได้แต้มคู่คี่นะเออมันไม่ได้แต้มคู่นะ มันเป็นแต้มคี่แต่ถ้าแต้มคู่คี่หลุดมันก็อาจจะมาได้เช่นกันนะนี่ อ่าแบบนี้เลยเนาะเนี่ยแหละตาม ตามหามานะตัวที่อาจารย์เคยจัดไปให้ก็คือตรงนี้นะ หกเก้าเจ็ดนะจำได้อยู่นะที่เคยจัดไปแรกๆเลยที่เราเรียนกันมันจะมีสองกับเจ็ดมาตัวหนึ่งนะเราก็เลือกเลขเจ็ดไว้อะไรอย่างนี้ฮะ แล้วก็เลขเก้าเลขวิ่งนะแล้วก็เลขหก เอ่อในแนวทางหลักร้อยที่เป็นเลขคู่อะไรแบบนี้ฮะ นี่ค่ะแบบนี้แหละ วิธีการดูต้องดูหลายๆแนวทางนะคะแต่ถ้าเราเอาแต้มโต๊ะสองตัวเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ได้มาจับตรงนี้ติดมันจับไม่ถูกนะคะท่านผู้ชมอย่างเงี้ยมันไม่ได้แต้มสามเราจะไม่เอาใช่ไหมทั้งทั้งที่เวลามันมารวมกับเลขที่เราชอบมันก็ผ่านแบบเนี้ย ก็ยากอยู่นะคะท่านผู้ชมถ้าไม่เข้าใจเนาะ ไม่เข้าใจก็ยากอยู่ องค์ประกอบมันต้องมาด้วยกันหลายๆทางหรือว่าได้ไม่ครบทุกองค์ประกอบแต่เลขมันสวยก็จัดได้แบบนี้นะคะอาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ